สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone, welcome to Tukta เมียฝรั่งชนบท USA มื้อนี้ Tukta ว่าสิพาลูกๆไปงาน
Community Festival อยู่โบสถ์ค่ะ
งาน ต้อนรับหรือว่างานประเพณีต้อนรับFall Time นะคะ Fall Time กำลังเข้ามากอ่ะ ซึ่งนั่นหมายถึงว่าหน้าหนาวเข้ามาแล้วเนาะค่ะ <laughs> เขาจัดงานมื้อนี้ Tukta ก็เลยว่าสิพาลูกๆไปชมงานนำเนาะค่ะว่าเขาเฮ็ดอีหยังจังใดเนาะค่ะคือ Tukta พยายามแบบว่า เอาเรื่องเล่าวชีวิตของ Tukta แม่บ้านอยู่ในอเมริกาเนี่ยค่ะ มาแชร์กับเพื่อนๆนำเนาะว่าอยู่จังใดกินจังใดเฮ็ดอีหยังจังใดเนาะเพื่อแบบว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆ หรือถ้าเกิดว่าบ่มีประโยชน์ก็ถือซะว่าเขามาชมคลิปชมวิดีโอเป็นกำลังใจให้ Tukta แล้วกันก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวจังไดกะแบบว่าตาม Tukta มาเลยค่ะ Tukta สิพาท่านผู้ชมไปชมงานประเพณี ต้อนรับหน้าหนาวอยู่อเมริกาเนาะค่ะ โอเคค่ะ ตาม Tukta มาเลยค่ะ let's go.
ตอนนี้ Tukta กับลูกๆก็ได้มาถึงโบสถ์สถานที่ที่เขาจัดงานแล้วนะคะ โบสถ์นี้ก็มีชื่อว่า Bellevue Presbyterian Church นะคะ เดี๋ยวยังไง Tukta จะพาเพื่อนๆเข้าไปชมในงานเลยค่ะ ว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ แต่อ่านใน ที่เขาโพสต์ไว้เขาบอกว่ามีเกมมีอะไรให้เด็กเล่นหลายอย่างเลยนะคะ มีดินเนอร์มี free dinner ด้วยนะคะ
นี่ก็เดินเข้ามาแล้วเนาะ เขามีหลายอย่างให้เด็กข้างในตึกก็มีอาหารฟรีด้วยนะคะ เดี๋ยวพาลูกเข้าไปดูก่อน มันมีร้องเพลงด้วยนะคะ
Face paint, face paint if you want it.
Oh, okay.
This is. You just have to get.
No, thank you.
ของเล่นชิ้นแรกเลยนะคะ Tukta ก็พาลูกมานั่ง draw face นะคะ paint face นั่นเองนะคะ ลูกชายของ Tukta ก็จะทำไดโนเสาร์อ๋อ so cute นะคะ ของคุณแม่เองก็เป็น butterfly หรือว่าผีเสื้อนั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างคะ สวยงามไหมคะ butterfly หรือว่าผีเสื้อ ตอนนี้ Tukta ก็ขอแบบว่าทำตัวเป็นเด็กๆไปก่อนนะคะ ส่วนเรื่องความแก่กับอายุก็เอาทิ้งไว้ข้างหลังนะคะ เพราะว่าเรามีลูกน้อยเราก็ต้องทำตัวเป็นเด็กตามลูก ลูกๆเราจะได้มีความสุขและสนุกนะคะ ตอนนี้ Tukta ก็ได้พาลูกเข้ามาข้างในเพื่อที่จะเอา ticket ไปแลกของเล่น นั่นเองค่ะ
We can put in the bag. อู้เขามีอาหารฟรีด้วยนะคะ เว้ยอาหารเพียบเลยค่ะ Yes อันนี้ก็เป็น ticket แลกอาหารนะคะ อาหารเยอะมากๆเลยค่ะ แต่พวก Tukta กินมาแล้ว แต่ว่าก็อาจจะเอาแต่snack นะคะ แล้วก็เขาก็มีเครื่องดื่มเยอะแยะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คือเขาก็ใส่ชุดฮาโลวีนกันนะคะ แต่ Tukta ไม่ได้พาลูกใส่ You got lemonade. โอเค เดินออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่กินเนาะ เราก็เอาแต่พวก snack อุ้ยคนเริ่มมาเยอะแล้วค่ะ
We got candy here, guys. Candy.
Candy
Help yourself.
Christiana
Put it in your bag.
come on. โอ้ยสนุกสนานเลยค่ะ งานเยอะแยะเลย Hi, you in the front. You in the front. Yay. Yes. อุ้ยช่วงเย็นนะคะ ก็เลยจะมืดๆหน่อยเนาะ อันนี้ช่วงเย็นนะคะ เขาจัดงานช่วง 5 โมงถึง8 โมงเย็นนะคะ <laughs> ลูกสาวเขาไม่ paint face นะคะ
ลูกสาวเขาไม่วาดรูปที่หน้านะคะเขากลัวว่าพ่อเขาจะดุค่ะ
bye bye ไลชา bye bye Hi.
เกมของเล่นหรือว่าอาหารในงานนี้นะคะ คือฟรีทุกอย่างเลยค่ะเราต้องไปเอา ticket หรือว่าคูปองมาแลกของเล่นหรือว่ามาแลกอาหารนะคะ เด็กๆสนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะ Tukta เห็นลูกๆสนุก Tukta ก็พลอยสนุกมีความสุขไปกับลูกๆด้วยค่ะ
Time ค่ะ เขามี pony ม้าตัวเล็กๆด้วยนะคะ อ๋อ แอะ Hi อะไรชา ก็จะมืดหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นวิวบรรยากาศช่วงเย็นนะคะ จะ6 โมงแลงแล้วเนาะ จะ6 โมงเย็นแล้วนะคะ เขาก็มีเกมให้เด็กเล่นเยอะแยะเลยนะคะ คนก็เริ่มทยอยมา Tukta แบบว่าเริ่มมาตั้งแต่งานเปิด
เห็นพระอาทิตย์ไหมคะ พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะคะ แล้วก็จะย้อนแสงหน่อยก็จะดูมืดๆหน่อยขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
Ambulance ด้วยนะคะ มาให้เด็กดู เดี๋ยวก็จะพาลูก ทัวร์ให้หมดทุกที่เลยค่ะ บรรยากาศคึกคืนนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศวิวรอบๆนะคะ แล้วก็เป็นสุสานนะคะ เป็นสุสานของคนที่อเมริกานะคะ บ้านเราก็แบบคิดว่าสุสานน่ากลัวนะคะ แต่ว่าที่นี่ไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะ
เขามีรถพยาบาลรถดับเพลิงมาให้เรียนรู้ด้วยนะคะ ใครอยากรู้อะไรก็ถามเจ้าหน้าที่ค่ะ
ที่นี่เขาจะทำแบบว่าโบสถ์แล้วก็ park หรือว่าสนามเล่นนะคะ จะอยู่ที่เดียวกันกับสุสานเลยนะคะ อู้พระอาทิตย์เริ่มลงแล้วค่ะ เขาก็พากันใส่ costume ใส่นี่นะคะ <laughs> เห็นไหมคะหมาป่า ฝั่งนี้จะมองเห็นชัดนะคะ เพราะว่าแดด ก็คือไม่สะท้อนแสง อู้เดี๋ยวไปเอาลูกก่อนค่ะ
หนาวแล้วนะคะ ก็ใส่เสื้อแบบหลายชั้นเลยนะ ทั้งเสื้อกั๊กแล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตเอ้า a lot of kid there. Ooh, almost. <laughs> Wow! Good try. Come on, Laisha. Yes. เล่นเกมแล้วก็เอา candy นะคะ <laughs> โยนเข้าไปแล้วนะคะอันนึง Woo! Yay! You make it! Yay! Yes! Oh, you missed. It's okay. Try it. Yay! Go get the candy. <laughs>
Just grab some. You can have some more. Get some more.
เด็กๆสนุกสนานนะคะ Yes, just grab one.
See you later.
You got a fish. You make
You want to get some more? Did you get on the barrel ride? Did you do the barrel ride?
Sorry? Yeah.
Did you good?
Yes. Now Christiana, she know.
It's a little tricky.
Yes. Yay!
Good job.
<laughs>
Thank you much.
Oh, you want to grab it? Hand it to her. Yes.
I'll take it. Oh, perfect. Did you get your pictures taken?
<laughs>
Up at the photo booth?
Yes.
Good.
Yes.
What happened to Fallon, Uncle Dan?
You got another fish.
Is she going to another town?
Wow.
I don't know.
She's probably talking inside.
Yeah, she probably ran into somebody she knows.
<laughs>
Great. All right, guys. You're doing fantastic.
Christiana, excellent. Burrito,
Hi, how are you?
three of them. อันนี้ฟรีเขามีให้เลือกนะคะ ก็เอาแล้ว เอา strawberry and watermelon นะคะสามแก้ว Okay. Okay, thank you.
ของฟรีนะคะ นี่ค่ะ ที่โบสถ์เขาเลี้ยงคือเขาแบบมีอาหารทุกอย่างให้ไรชะ อันนี้ก็ฟรีนะคะคริสเตียนา <laughs> May I have mine please?
Mine.
Oh, you can have mine then. คนก็แบบว่าเริ่มกลับบ้านกันแล้วนะคะ อากาศเย็นหนาวข้างนอกก็เลยกลับเข้ามาข้างในตึกอีกนะคะ มานั่งกินไอศครีมแล้วก็จะกินแฮมแซนด์วิชนะคะ เด็กๆก็มาแยก candy นะคะ คือเยอะมากค่ะ แต่ว่าไม่ให้ลูกเอาเยอะนะคะ เพราะว่าเอาไปเขาก็กินไม่หมดเนาะ ยังไง Tukta ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Tukta กับลูกๆด้วยนะคะ Hi ไลชาลูก <laughs> โอเค โอ้แต่ยังไง Tukta ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Tukta กับลูกๆด้วยนะคะ อันนี้ก็คืองานเขาจะเลิกแล้วนะคะ ก็พาลูกเข้ามานั่งในตึกเพราะว่าอากาศเย็นมากๆนะคะ ก็ได้ของกินของเล่นเยอะมากมายเลยค่ะ เขาทำที่โบสถ์เอ้ยเย้เย้เห็นไหมคะ สนุกสนาน ก็เขาทำให้เด็กเล่นนะคะ ผู้ใหญ่ก็สนุกไปด้วย <laughs> เด็กๆก็สนุกนะคะ บางคนก็ใส่ costume มานะคะ อยู่ใกล้ๆบ้าน Tukta เองค่ะ ประมาณ 10 นาทีนะคะ Say bye bye. See you guys next video. Bye bye. Support my channel, please. Bye. Like, share, subscribe. Bye bye. ขอบคุณครับ ก็กิน candy นะคะ บ๊ายบาย Thank you for watching ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชม